รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การ์ตูน ไซอิ๋วตอน ผจญภัยเมืองเมี่ยฝากกัว
โอ้ยทหาร มีใครอยู่ไหม เปิดประตูเร็วสิเร็ว โอ้ยน่ากลัว โอ้ย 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 อะไรเนี่ย อย่าเข้ามา เต็มไปหมดเลย
เอาคนมา
ไม่ได้หรอกโอ้ย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องตายอย่างแน่นอน
ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
เป็นอะไรไปคะฝ่าบาท
น่ากลัวเหลือเกิน ข้าฝันร้ายไปตามแม่มดมาเร็วเร็วเร็วหน่อย
โอ้ น่ากลัวเหลือเกินหม่อมฉันไม่กล้าทูล
พูดเร็วเร็วเร็วเข้า
วังหลวงพังหมายความว่าราชบัลลังก์มีปัญหา คนหน้าขาวที่สวมจีวรก็คือหลวงจีน
งั้นข้าควรทำยังไงดี
เรื่องนี้ ฝ่าบาทจะต้องสังหารหลวงจีน10,000 รูปถึงจะแก้อาถรรพ์ได้ ภัยทั้งปวงเพราะหลวงจีนเป็นต้นเหตุ
ข้าหลวงจีน10,000 รูปแล้วได้
พระบิดา
ห้ามขัดคำสั่ง
มีราชโองการไม่ว่าเป็นหลวงจีนเมืองนี้หรือหลวงจีนต่างเมืองที่ผ่านมาประหารให้หมด
ผู้ที่หัวล้านเดี๋ยวผมไม่ขึ้นก็ประหารเช่นกัน
ตายแล้ว หัวล้านก็ประหารเลยเนี่ย ตาย
ยังไงล่ะเนี่ย
แบบนี้
ใกล้ถึงยอดเขาแล้ว
นึกไม่ถึงทิวทัศน์นอกด่านก็งามขนาดนี้
ดูเหมือนว่าต้องผ่านเมืองนี้ไปถึงจะไปชมพูทวีปได้
งั้นเดินเร็วๆหน่อยแล้วกัน
โอ้ข้าเหนื่อยจะตายแล้ว
ช่วย
มีปีศาจเหรอ
ช่วยด้วย
ทางนี้นี่
เฮ้ยระวังนะพี่ลิงน่าอาจเป็นปีศาจอะ
ไต้ซือ พวกเราถูกโจรป่ามัดไว้ช่วยพวกเราเร็วๆสิ พวกเราไม่ใช่ปีศาจนะ
ปอยกายจะไปแก้มัดให้พวกเขาที
โอ้ยข้าไม่ไปหรอก
โซเจ๋ง
โอ้ยอย่าเลย
อาจารย์ เฮ้ยพวกเขาเป็นคนไม่ใช่ปีศาจนะ
ขอบคุณไต้ซือทุกท่าน
เฮ้ยผิดอีกแล้ว
ไต้ซือจะไปไหนเหรอคะ
ไปชมพูทวีป
ไปไม่ได้นะข้างหน้าเส้นทางมรณะ
ไปไม่ได้เป็นอันขาด
หมายความว่ายังไงอะ
เมืองข้างหน้าชื่อเมียฝากัวบ้านพวกเราอยู่ที่นั่นพระราชาทรงรับสั่งให้สังหารหลวงจีนหมื่นรูป
ทำไม
ได้ยินว่าพระราชาทรงฝันร้าย
แม่มดบอกว่าพ่อหลวงจีนแผงฤทธิ์แม่มดเป็นผู้ก่อเหตุแท้ๆ
ข้าจะต้องสั่งสอนแม่มดใจร้ายคนนี้ให้ได้
พวกเราอ้อมไปทางอื่นได้ไหม
ไม่มีเส้นทางอื่นแล้วค่ะเมืองเมียฝากัวอยู่ในหุบเขายาวตั้ง 1,000 ลี้อันตรายมากมีเส้นทางนี้เท่านั้นที่ผ่านไปได้มีหนึ่งทางเข้าแล้วก็หนึ่งทางออก
พวกเราฝ่าเข้าไปเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจะมีคนล้มตาย
พวกเขาฆ่าหลวงจีน 9,996 รูปแล้วยังขาด4 รูป
อ๋อ1 2 3 4ค่าพวกเราก็ครบ10,000พอดี
ทำไมบรรพชิตจะต้องโชคร้ายขนาดนี้
งั้นรอให้ผมยาวก่อนได้ไหม
เหลวไหลเรื่องอัญเชิญพระคัมภีร์เราได้เมื่อไหร่
ได้การแล้ว
พวกท่านเป็นเซียนเหรอเนี่ย
เป็นอาจารย์ของเซียน
มีปลาไหมเจ้าแบบนี้
อะไรนะมียาปลูกตัวขายไหมกลัวโดนฆ่า
นี่เจ้า อย่าอยู่เฉยๆส่งเสื้อ3 ชุดนี้ไปให้เท่าแก่หวัง
ขอบคุณมาก
เฮ้ยลิงนี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ลอยได้แปลกเลย
เฮ้ยบ้านท่านผีดุเหรอ
บ้านเจ้าต่างหากผีดุ
อ้าว
แม่นางสองคนจากไปแล้วพี่ลิงยังไม่กลับมาอีก
ข้ากลับมาแล้ว
โอ้ยขโมยเข้ามาเหรอ
เหลวไหลเปลี่ยนเสื้อเร็ว
ๆไม่ไหวนะหงอคง
เอ๊ะ
พี่ลิงมันคับเกินไปเออ
หล่อดี
อุ้ยดูดิ
เฮ้ย อาจารย์ทำไมเปลี่ยนเสื้อนานจังเลย
เอ๊ะ อาจารย์มาแล้วนี่ดูสิ นี่อาจารย์ไม่ต้องปิดหรอกฮะ อาจารย์มาขอดูหน่อยเป็นยังไงอ่ะ
ไหน วิเศษจริงๆพวกเจ้าหัวเราะทำไมนก แล้วถ้าพวกทหารสอบถามจะบอกเขายังไงอ่ะ
เจ้าก็แกล้งทำเป็นใบ้ทุกสิ่งข้าเป็นคนตอบเองอาจารย์ท่านก็ไม่ต้องสวดมนต์นะ
ตลกดีนะเป็นใบ เฮ้ยผ้าคลุมข้าอุ้ยผ้าคลุมผมของข้าอุ้ยอะไรอะไรแควกแควก
ลายพร้อยเลย
หยุดนะ
หยุด มาจากไหนกัน
เขาเป็นใบ้อะ
ใช่แล้วเขาเป็นใบ้นะ
เป็นใบ้เหรอ
พูดได้แค่คำนี้คำเดียวเอง
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วเขาพูดอีกแล้วเนี่ยนะ
ท่านฟังผิดแล้วเมื่อครู่นี้ท้องเขาร้องตะหากเขาชื่อจูเหลาซันข้าชื่อซุนเหลาคนนี้ซัวเหลาเชื่อตอนนี้ทางเหลาต้าพวกเราเป็นคนค้าขาย
ค้าขายอะไรอ่ะ
เอามาขายมา
โอ้ผอมเหลือเกินนะนี่จะต้องไม่ใช่ม้าดีแน่เลย ม้าตั้ง4 คนขายม้าตัวเดียวเอง
ไม่น้อยนะดูสิ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
นี่ไงล่ะ
ฮะ
โอ้ยเพียบเลย
ทหารสกัดฝูงม้าไว้
ยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ สกัดยังไงเนี่ยเฮ้ย
ปล่อย
กลับมา
มาอีก
โอ้โหทั้งไปทั้งกลับเลยฉัน ไปเรียกกลับมาทำไม
แม่ทัพแม่ทัพ
ไปยังโอ้สองรอบเลย
ตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะครับ
ก็จับมาไว้แล้วปล่อยพวกเขาเข้าไป
เฮ้แล้วพบกันใหม่
เข้าไปเร็วๆเลยไป
โอ้ยผ้าคลุมผมของข้าเอาคืนมา
หัวล้านนี่
โอ้ยโถเอ้ยนกบ้านนี่
ใหญ่เออาโวยวายสิ
อามิตาพุทธทุกคนเงียบๆหน่อย
ไม่ต้องยกมือไหว้ด้วยอาจารย์
หยุดเดี๋ยวนี้นะทหาร
พวกเราติดธุระขอตัวก่อนนะไปเร็ว
เร็วหน่อยสิตามจับมันมา
ไปแล้ว
ทุกคนเลยเร็ว
นี่หยุดนะ
หยุดอะไรกันเนี่ยหยุด หมูหัวล้าน
ซื้อแอปเปิ้ลไหมจ๊ะ
เอาเหมาหมดเลย
โอ้โห
ไปเลย
งำงำ
ว้า
โอ้ยพลืด เอาจ่ายเงินเร็วๆดิ
หนีแล้ว
เฮ้ย รีบตามไปเร็วเข้า
ไปเลยตามไปเลย
อะไรเนี่ย
หยุดนะ
หยุดก็โง่สิ
อะไรเลยเนี่ยแย่แล้ว
ลอยได้ด้วย
นี่ไป
โอ้ยโอ้โห ว่าเฮ้ยนั่นมันได้แล้วมันโถ
อาจารย์หนีเร็ว
มองไม่เห็น
ไปไหนแล้ว
ไปทางนี้ หยุดนะหยุดไปหยุด
ไปไหนล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เป็นไงกำแพงนี้แข็งหรือเปล่า
โอ้ย
คราวหน้าเปลี่ยนเป็นกำแพงนู่นนะขอโทษ
ไต้ซือทุกท่านโปรดรอเดี๋ยว
อ๋อเป็นเจ้านี่เอง
ไต้ซือเข้าบ้านเร็ว
ขอบคุณแม่นาง
อาจารย์เร็วๆหน่อยสิ เจ้า เห็นแล้วหลังไวๆเห็นหลังไวๆ
ไปตรงไหนตรงไหน
เร็ว
เจอยัง
ยัง
ไม่ได้เริ่มเลย
ทางนี้
จีนสี่รูปเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขาเป็นปีศาจ
พวกโจรจะเอาเหรียญทองตั้ง 1,000 เหรียญ
โอ้ยพวกเรามีเมื่อไหร่แล้ว
จะต้องสั่งสอนพวกเขาให้เข็ด
จริงด้วยสิทำชั่วได้ชั่ว
กำจัดคนร้ายได้ก็วิเศษเลย
เรื่องนี้เด็กข้าจัดการได้เอง
โอ้ขอบพระคุณอย่างมากครับไต้ซือ
ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว
พวกเราต้องชะตากันจริงๆกับพบกันอีกแล้วเนอะ
สำรวมหน่อยสิศิษย์พี่
ตอนนี้ทางการกำลังตามล่าพวกเราข้าว่าเราควรอยู่ที่บ้านพวกท่านสักปีหนึ่งร้อยผมยาวแล้วค่อยออกเดินทางกันหมดเรื่อง
โอ้ยกายพูดแล้วไหลอีกแล้ว
งั้นท่านก็กลายเป็นหมูขนยาวนะสิ
ใช่ใช่
หายไปเลย
มีทหารม้าผ่านมา
แล้ว
เจ้าวิ่งไปทางนู้นแล้ว
หงอคงช่วยแก้ปัญหาที่นี่แล้วค่อยไป
ครับอาจารย์แต่ว่าจะต้องส่งอาจารย์ออกจากเมืองนี้ก่อน
เร็ว
ไป
เจ้า
มาประตู เร็ว
ทหารมาแล้ว
มาประตูเร็ว
มาก็ดีแล้ว
อย่านะไม่งั้นพวกเขาจะต้องเดือดร้อน
โอ้ยหลบซ่อนดีกว่าไปเร็วเร็วเข้าไป
โอ้ยตู้ไปแค่นี้จะซ่อนยังไงเล่า
เออนะ
มาประตู
โอ้ย
เขาแมวหน่อยสิ
ข้าวของเต็มบ้านเลยเว้ย
ลุยพี่
พวกโจรนี่
โอ้ตายแล้ว
ทำไมจ่ายเงินพวกเราเราจะจับคนไป
ไม่มี
ไปคนเลย
โอ้โห
เอาไปเลย
เอาไปเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพวกเขาแบกตู้ไปแล้ว
หนักจังเลย
เร็วเข้าไป เร็วไปที่ชานเมือง
พอดีเลยส่งอาจารย์ออกไปก่อนแล้วค่อยเก็บพวกนั้นเนี่ย
หนักเหลือเกินนะลูกพี่ ไม่มีใครเห็นนะตู้ไว้บนเรือ โชคดีจริงๆไปเลย
หนักขนาดนี้เป็นเหรียญทองแน่ๆเลย
ใช่แล้วใช่
รวยแน่
เร็ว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 
หนักมาก
อย่าขยับ
อย่าขยับ อุ้ยก็ดีเหมือนกันหนัก
โอ้พี่ใหญ่ข้าเองนะ
น้องเล็กเจ้าเองแล้วเนี่ยขายหน้าจริงๆทหารจับไปขังไว้หมดทุกคน
ปล่อยข้าเถอะพี่ใหญ่กรุณาเถอะ
ทหารนี่ตามสายตาข้า
เปิดตู้สิ
ต้องตะลุมบอลกันหน่อยแล้ว
เฮ้ยโอ้ยนี่พวกเจ้าเองเหรอพวกเจ้าร้นหาที่เองนะ
ใช่แล้วจับพวกเรามัดเอาไว้เลยสิเร็วๆยังจะรออะไรอีกเล่า
ถ้างั้นเขาไม่เกรงใจแล้วล่ะทหาร
ลุยเร็ว
ไปเลยเลยแล้วมัดเลยมัด
ดีแล้วครบ10,000 ลูกพอดี
หยุดนะ
รัชทายาทให้หม่อมฉันฆ่าหลวงจีนสี่รูปสุดท้ายนี่เถอะ
ไม่ได้หลวงจีน 9,996 รูปที่ตายไปข้าเป็นคนฆ่าทั้งนั้นสี่รูปนี้ก็เช่นกันตามข้ามาสิ
โอ้ยใจร้าย
จริงๆเลย
เขาเล่นตลกอะไร
ตรงนี้ก็แล้วกัน หอ พวกท่านรีบหนีไปเถอะข้าช่วยแก้มัดให้แล้ว
ไม่ต้องข้าช่วยตัวเองได้
ข้าก็เหมือนกัน
ข้าก็เหมือนกัน
ท่านฆ่าหลวงจีนตั้งมากมายแล้วไม่ใช่เหรอเปล่าข้าปล่อยพวกเขาไปหมดเลยข้าขอลาละ
พวกเราจะต้องไปเอาสัมภาระที่บ้านแม่นางนะ
บางทีอาจมีอะไรต้องทำอีก
หม่อมฉันฆ่าหลวงจีนต้าถังสี่รูปแล้วครบ10,000 รูปแล้ว
วิเศษจริงๆ
ขอพระบิดาทรงรับสั่งเลิกฆ่าหลวงจีนเถอะ
โอ้โหโกหกพกลมเจ้าไม่ได้ฆ่าแม้แต่คนเดียวปล่อยพวกเขาไปหมดหลวงจีนเหล่านี้ทำให้ข้าต้องประสบภัยพิบัติแล้วนี่เจ้าเห็นหลวงจีนสำคัญกว่าพ่ออย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่านะโปรดอย่าหลงเชื่อแม่มดสิ
เจ้า ทหาร จับองค์ชายไปขังเอาไว้
ใครก่อกรรมทำเข็นกรรมตามสนองแน่
ๆเฮ้ยสังหารหลวงจีน10,000 รูปไหมหลวงจีนต้าถังสี่รูปนั้นต้องจับให้ได้นะ
พะยะค่ะ มีราชโองการสังหารหลวงจีน10,000 รูปใหม่
ท่านแม่ทัพทำไมต้องสังหารหลวงจีน10,000 รูปด้วย
หลวงจีนที่เคยจับมาขังไว้องค์ชายทรงปล่อยไปหมดเดี๋ยวนี้องค์ชายถูกขังไว้ในคุกหลวงแล้ว
หงอคงจะต้องช่วยองค์ชายนะ
แล้วตอนนี้จะไปจับหลวงจีนได้ที่ไหน
เห็นไหัวแล้วก็ฆ่าได้หมดละ
พวกเราไปมอบตัว
ไปมอบตัวเหรอ
เฮ้ย เจ้าแม่ทัพ
นี่ พวกเจ้าเองเหรอ
ใช่แล้วพวกเรามามอบตัว
ใช่พวกเรามามอบตัว
อ๋อหลวงจีนต้าถังมีน้ำใจจริงๆ เร็วเข้าไปจับพวกเขามาเร็ว
มองอะไร
ลงมือเลยสิไม่มีเวลาแล้วนะ
หงอคงต้องทำให้ได้นะ
วางใจเถอะรับรองราชาเลอะเลือนคนนี้ฆ่าพวกเราไม่ได้ เฮ้ย ข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
ฮะ
ไป
เอาเลยนะ ไม่ ทับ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 
เฮ้ยข้าตาฝาดหรือเปล่าเนี่ยหลวงจีนมาจากไหนเนี่ย โอ้โห
ทหารมีหลวงจีนบุกเข้ามาในนี้
โอ้ยเหลวไหลข้าเป็นพระราชานะ
ข้าเป็นพระชายา
อ๋อเหรอโอ้ใช่
ฝ่าบาทกลายเป็นหลวงจีน
กลายเป็นหลวงจีนได้ยังไงเนี่ย
โอ้ ฟ้าสางแล้ว โอ้ยเส้นผมของข้าละโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้
กรรมตามสนอง
โอ้ยปีศาจปีศาจ
เจ้าต่างหากที่เป็นปีศาจหลอกลวงชาวบ้านฆ่าคนเป็นว่าเล่น
โอ้ยเจ้าเป็นหลวงจีน
เจ้าก็เป็นหลวงจีนเหมือนกันนี่ เดี๋ยวเร็วๆตามข้าไปเข้าเฝ้าพระราชา
ข้าไม่ไปนะข้าไม่ไปช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยข้าไม่ไป ข้าไม่ไป ช่วยข้าด้วย
โอ้โหขวานที่ใหญ่บนระเฮิมเลย
พระราชาเสด็จแล้ว
เฝ้าไว้ดี
ครับ
ครับ
ขอทรงพระเจริญ
เอาตามสบาย
ปล่อยข้านะปล่อยข้าปล่อยข้าปล่อยข้าเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ส่งหลงจีนมาเหรอ ประหารเลย
ก็ไม่ใช่หลวงจีนนะก็ไม่ใช่หลวงจีน
โอ้พี่ลิง โอ้
อ๋อ
อาจารย์เริ่มสนุกแล้วล่ะ
ลมแรงเหลือเกิน อะไรเนี่ยอายุอะไร
ระวัง
โอ้ยแย่แล้ว
เร็วหมดเลย
เนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
อะไรจะแรงขนาดนี้
อาจารย์เยี่ยมเลยงานสำเร็จแล้ว
โอ้ ใสเต็ง
ใครๆก็เหมือนข้าไปหมด
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห หายไปไหน
วังหลวงแล้ว
โอ้ย
รับวังเร็วเข้าไป
โอ้โหชนกัน
อยากหัวล้าน
รับวังหลวงเร็วเข้า
ช่วยกันหน่อยเร็ว
อยากหัวล้าน
ฝ่าบาทไม่น่าเลยหลงเชื่อใหญ่แม่มดพวกเราควรขอโทษหลวงจีนสี่รูปนั้นนะจริงไหมฝ่าบาท
ก็ได้ก็ได้ หลวงจีนสี่รูปนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> นี่เป็นน้ำใจนิดหน่อยของข้า
อาตมาไม่รับเงินทอง
เตรียมของอร่อยๆให้พวกเราดีกว่า
โอ้ยกาย
ได้ เตรียมข้าวปลาอาหาร
มหาบพิตรโชคดีองค์ชายทรงช่วยเหลือไม่งั้นพวกเราคงตายไปแล้วล่ะ
ฝ่าบาทองค์ชายเป็นคนดีจริงๆนะ
องค์ชายเชิญองค์ชายมาเร็วๆองค์ชายฉลาดกว่าข้าอีก
พระองค์ทรงเลอะเลือนแล้วควรจะ
<laughs> ข้าแก่จนเลอะเลือนแล้วจริงๆนับแต่นี้ไปข้าจะยกบัลลังก์ให้แก่องค์ชาย
ฝ่าบาททรงปราดเปรื่องอีกเรื่องหนึ่งเมืองเมียฝากัวเปลี่ยนเป็นชินฝากัวได้ไหมหมายความว่าเคารพนับถือศาสนานะ
ดีเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย
火海，什么陷阱诡计，什么妖魔鬼怪，什么美女花瓶，什么刀山火海，什么陷阱诡计，都挡不住火焰轻轻地融入一方，护送师徒唱戏剧。白龙马，佛儿婴儿记，点拨唐玄奘，小跑撒兄弟，西天取经不容易，容易干不成大业绩。什么魔法狠毒自有招数神奇，八十一难拦路72变之地。什么魔法狠毒自有招数神奇，八十一难拦路72变之地。师徒四个战斗多么同心合力，邪恶打不过正义。